ตัวแล้วก็เริ่มมี การอ้างว่า เจ้าไขมันอิ่มตัวแบบสายกลางเนี่ยมันไปลดไขมันในเลือดได้ ลดน้ำหนักได้ ทำให้อายุยืนขึ้นได้โดยอาศัย ข้อความของเขานิดที่ผมว่าเนี่ย ที่ทำไว้เมื่อหลายสิบปีละ เขาทำงานทำอย่างนี้ครับการทดลองของเขานี่เขาอย่างนี้ เขาเอาหนูมาให้กิน ไอ้มี MCT คือ Medium Chain Triglyceride เนี่ยก็คือน้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันปาล์มนี่แหละ แล้วก็เพราะว่าหนูที่กรอกไขมัน MCT เนี่ย พอทำไปเนี่ยนะครับ บอกว่าไขมันในเลือดมันต่ำลง น้ำมันลดลงอัตรารอดชีวิตมากขึ้น ไอ้ตรงเนี้ยครับทำให้คนเชื่อถือแต่ว่า หลักฐานมันหลบจากการทำวิจัยนะครับ เพราะว่ามันทำ ไม่ได้ทำกับ คือไม่ได้เอาหนูชุดอื่นมาทำเลย นะ มาทำเลยคือทำอยู่แต่ไอ้หนูชุดเนี้ย พอกินแล้วบอกว่าเอ้ยน้ำหนักตัวลดลงแล้วมันตายช้าอะไรเงี้ย เขาไม่ได้เอามีตัวเขาเรียกว่า ไม่ได้ทำกับหนูอีกชุดหนึ่งซึ่งไม่ได้ทำอะไรหรือหนูอีกชุดหนึ่งที่กินมันอย่างอื่น ว่ามันตายช้าหรือตายเร็วกว่ากันไหม ไอ้ตรงเนี้ย พอทำให้ข้อมูลอันนี้ครับ ทางสังคมแพทย์หรือทางแพทย์เขาไม่เชื่อ นะ เสร็จแล้วก็มาเรื่องนี้ครับ น้ำมันมะพร้าวมีลอริกกรด lauric acid พอเอาไปทดลองในห้องแลบนะว่ามันฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ อันนี้จริงครับ มันทำไปแบคทีเรียมันก็ตายจริงๆแต่ทีนี้ รู้ว่ามันไปฆ่าเชื้อ ในแลบนะในห้องเพาะเลี้ยงเชื้อเนี่ย แล้ว มันได้ผลอะไร ถ้าเรากินลอริกผ่าน กระเพาะอาหารผ่านกรดเกลือเนี่ย มันเข้าไปฆ่าเชื้อในร่างกายได้อย่างไร นะ ตรงนี้ ก็ ไปกันอีกเรื่องหนึ่งซึ่งทางแพทย์แผนปัจจุบันเขาก็เลยตั้งข้อเงื่อนไขว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ ที่จะไปบอกว่าน้ำมันมะพร้าวฆ่าเชื้อโรคได้แล้วไอ้เชื้อโรคนี้เป็นตัวที่ทำให้ หลอดเลือดหัวใจอักเสบ จึงทำให้น้ำมันมะพร้าวรักษาโรคหัวใจหลอดเลือดได้ อันนี้อย่างนี้ไม่ได้ครับ ไอ้อย่างนี้หมอก็บอกเฮ้ยอย่างนี้พูดไม่ได้นะ คือมันไม่เป็นเหตุเป็นผลกันนะครับ เสร็จแล้วก็มาบอกว่าน้ำมันปาล์มน้ำมันมะพร้าวเนี่ยนะครับเป็นไตรกลีเซอไรด์ชนิดโซ่สายกลาง MCT Medium Chain Triglyceride เมื่อทีนี้เราก็ต้องว่า เมื่อมันเป็นไขมันมันเป็นไตรกลีเซอไรด์มันก็ต้องมีแคลอรี่สูงสิก็มันเป็นไขมัน แล้ว แพทย์แผนปัจจุบันก็บอกว่าคนคิดจะลดความอ้วนโดยกินของที่มีแคลอรี่สูง เฮ้ยไม่ใช่ เพราะกินแคลอรี่ ของแคลอรี่สูงมันก็ต้องทำให้อ้วนขึ้นไม่ใช่ไปลดความอ้วน อันนี้ใครที่ ดู เกี่ยวกับ เรื่องน้ำมันปาล์มน้ำมันมะพร้าวกินแล้วลดความอ้วนท่านก็ต้องตั้งเครื่องหมายแล้วก็ถามตัวเองอันนี้คือแพทย์แผนปัจจุบันเขายันมา เขาสู้กับ รายงานทางวิชาการของข้าวนิดนะครับ ก็มาเรื่องสมบัติของลอริกที่ฆ่าเชื้อโรคได้ หมอแผนปัจจุบันก็ยัง ไม่รู้จะเอาไปใช้ยังไง นะคือมันฆ่าเชื้อโรคข้างนอกอะได้ แต่กินไปแล้วให้มันออกฤทธิ์ฆ่าเชื้อโรคในร่างกายเขายังไม่รู้ว่าจะทำยังไง นะ เสร็จแล้วก็มาเรื่อง ความแตกต่างของไขมันอิ่มตัวชนิด มีเดียมเชนคือสายกลางแบบน้ำมันปาล์มน้ำมันมะพร้าวเนี่ย กับไขมันอิ่มตัวชนิดโซ่ยาว LCT คือ long นะ <coughs> long chain triglyceride ก็คือไขมันจากสัตว์ ไขมันจากสัตว์นะครับ น้ำมันหมูน้ำมันวัวน้ำมันไก่เนาะ ทีนี้ ไอ้เจ้าไขมันอันเนี้ยก่อให้เกิด หัวใจหลอดเลือดนั้นไม่มีหลักฐานพิสูจน์ได้ว่ามันแตกต่างกันยังไง ในมาเลเซียนะมีตั้ง คณะทีมวิจัยเลยนะ ที่จะเอา วิจัยว่าน้ำมันปาล์มเนี่ย นะซึ่งเป็น medium chain triglyceride เนี่ย มันมีผลทำให้ หลอดเลือดหัวใจไม่ทำให้ พิษที่หลอดเลือดหัวใจมันลดลงนะ จนป่านนี้ผลวิจัยของมาเลเซียยังไม่ออกมานะ เพราะฉะนั้นแพทย์แผนปัจจุบัน จึงยังให้ความเชื่อถือว่าน้ำมันปาล์มน้ำมันมะพร้าวเป็นไขมันอิ่มตัว ซึ่ง มีผลเสีย ทำให้ไขมันเลว LDL นะ ในร่างกายสูงขึ้น ทำให้โรคหัวใจเป็นพิษกับโรคหัวใจ หลอดเลือดเหมือนกับไขมันอิ่มตัวอื่นๆนั่นแหละ คือ แพทย์แผนปัจจุบันไม่ได้ให้เครดิตเจ้า มีเดียมเชน นะก็บอกว่ามันก็มีพิษอันเดียวกันกับ long chain triglyceride นั่นแหละ เสร็จแล้วทีนี้เขาก็บอกว่า อย่าให้คนพูด <laughs> เปรียบน้ำมันมะพร้าวกับน้ำมันทรานนะ อันเนี้ย จะทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่า ไขมันทรานคือน้ำมันถั่วเหลืองธรรมดา คือ ถ้าหากเราดูโฆษณาเนี่ยที่ผมมาพูดเรื่องนี้เพราะเรื่องนี้ครับ เกิดมีการเทียบว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ย นะ มันดีกว่าน้ำมันถั่วเหลือง เพราะน้ำมันถั่วเหลืองมันเป็นน้ำมันทราน อันนี้กำลังพูดว่า เอาน้ำมันมะพร้าวไปเทียบกับไขมันทรานเนี่ยน้ำมันมะพร้าวมันดีกว่าแน่นอน แต่ถ้าเอาน้ำมันทรานไปรวมๆกันว่ามันคือน้ำมันถั่วเหลือง ไม่ได้นะครับ น้ำมันถั่วเหลืองธรรมดาเนี่ย นะ มันไม่ใช่น้ำมันทราน แต่ถ้าน้ำมันถั่วเหลืองที่เอาไฮโดรเจนอัดเข้าไปมันเป็นไขมันทรานอันนั้นเป็นอีกอันหนึ่ง นะครับ เป็นที่ยอมรับไปแล้วด้วยแล้วล่ะว่าน้ำมันไขมันทรานถึงแม้จะไม่ใช่น้ำมัน ไม่อิ่มตัวก็มี คือมีพิษต่อสุขภาพ นะ เป็นน้ำมันชั้นเลวคือน้ำมันทรานเป็นน้ำมันชั้นเลวกว่าน้ำมันปาล์มหรือน้ำมันมะพร้าวที่อิ่มตัว นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเอาน้ำมันปาล์มน้ำมันมะพร้าว <coughs> ไปเทียบ กับน้ำมันทรานยังไงมันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า ต้องเข้าใจนะครับ น้ำมันทรานคือน้ำมันที่เอา ไขมันที่ไม่อิ่มตัวใส่ไฮโดรเจนเข้าไป ถ้าหากเป็น น้ำมันถั่วเหลืองธรรมดาเนี่ย ไม่ใช่นะครับ นะ ต้องระวังนิดนึง ทีนี้ก็มาในบราซิลนะเขาก็มาอ้างถึงในบราซิล มีงานวิจัยเล็กๆเรื่องไขมันในผู้หญิง นะ ที่รอบพุงเกิน88เซนติเมตรจำได้ไหมครับ ถ้าเราผู้หญิงเกิน มีรอบเอวเกิน80เราก็เรียกว่าเป็นโรคอ้วนต้องดูแลกัน นะ เวลาการวิจัยเขาอันเนี้ยวิจัยแบบถูกต้องไม่ใช่เอาหนูชุดเดียวมาแล้วก็บอกดีอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ใช่ครับ ในบราซิลเขาเอาผู้หญิงที่มีรอบเอวเกิน88เซนจำนวน40คน แบ่งออกเป็น2กลุ่ม นะ กลุ่มหนึ่งให้กินแคลอรี่ต่ำบวกกับการออกกำลังกาย นะ บวกออกกับ การออกกำลังกายโดยการเดิน เดินวันละ50นาทีเดินเยอะกว่า ที่เราชมรมคนรักสุขภาพ79อว่านะ ก็เดินทุกเช้า ก็อีกกลุ่มหนึ่ง ให้ดื่มน้ำมันมะพร้าวครั้งละ30 ซีซี 30 ซีซีก็คือ2ช้อนโต๊ะนะ แล้วก็กลุ่มที่2ให้ดื่มน้ำมันถั่วเหลือง3นะ ก็อย่างนี้ อ่ะ แล้วเดี๋ยว ต่อแล้วกันเนาะตอนนี้พักสักครู่หนึ่งครับ ท่านกำลังชมรายการป้องป่วยกับผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย เมื่อกี้นี้กำลังพูดเรื่อง เภสัชกรเล่าให้ฟังกำลังเล่าเรื่อง น้ำมัน มะพร้าวน้ำมันปาล์ม ก็ว่า ความดีเด่นของน้ำมันมะพร้าวน้ำมันปาล์มเป็นอย่างไรกำลังเล่าให้กันฟัง เสร็จแล้ว อันนี้เดี๋ยวมันจะเป็นรอบทวนด้วยผมก็เลยขออนุญาตอย่างนี้นะครับ เมื่อกี้นี้ผมพูดถึงรายงานวิจัย ในประเทศบราซิลเกี่ยวกับทดลองเรื่องไขมันในวารสารชื่อไลปิด เขาเอาผู้หญิงที่มีเส้นรอบพุงนะครับ คือวัดรอบสะดือเนี่ย เกิน88เซนติเมตร จำนวน40คน แบ่งออกเป็น2กลุ่ม นะ ทั้ง2กลุ่มเนี่ยให้กินอาหารแคลอรี่ต่ำ บวกกับการออกกำลังกายวันละโดยการเดินวันละ50นาที นะครับ อันเนี้ย คือกินของที่ไม่มันนะ แล้วก็เดินออกกำลังกายวันละ50นาทีทุกเช้า กลุ่มหนึ่ง ก็ให้กินน้ำมันมะพร้าว30ซีซี อีกกลุ่มหนึ่งก็ให้กิน น้ำมันถั่วเหลือง30ซีซีเหมือนกันนะครับ นะ ก็ เดี๋ยวว่ากันอีกทีเดี๋ยวผมพูดให้ฟัง ก็ ทำอย่างนี้ทุกเช้า ทำ12สัปดาห์1สัปดาห์4สัปดาห์เท่ากัน1เดือนก็กิน12สัปดาห์ก็กิน3เดือน แล้วก็มาทดสอบ พบว่ากลุ่มที่ดื่มน้ำมันมะพร้าว นะครับ มี HDL คือ High Density Lipoprotein นะครับ สูงกว่าพวกที่ดื่ม น้ำมันถั่วเหลือง นิดหน่อย นะ ก็คือ ถ้าหากดื่มน้ำมันมะพร้าว HDL มี 48.7 ถ้าดื่มน้ำมันถั่วเหลือง ได้ 45 ก็ มันก็ไม่นิดหน่อยนะว่าจริงๆมากกว่ากัน 3.7 เลยนะ ทีนี้ ทั้งสองกลุ่มเนี่ยมาวัดรอบเอว ก็ปรากฏว่ารอบเอวก็ลดลง คนที่ดื่มน้ำมันมะพร้าวลดลงมากกว่า เล็กน้อย นะ ต่างกันนิดเดียว นะครับ เพราะฉะนั้นจากรายงาน วิจัยชุดนี้ ที่จะ แสดงว่าน้ำมันมะพร้าว ไม่ได้ส่งผลลบต่อโครงสร้างไขมัน เลือดเลยคือ HDL ต่อ LDL ratio ไอ้อย่างเงี้ยพอออกมาแล้วก็บอกว่าไอ้ผลอย่างเงี้ยนะครับการกินน้ำมันมะพร้าวการกิน น้ำมันถั่วเหลือง ไม่ได้แตกต่าง อะไรกันมากนักนะ แต่ว่าไอ้ขนาดนิดเดียวเนี่ยครับผลอันเนี้ย ก็ยังเอามาใช้เป็นงานวิจัย ว่าน้ำมันมะพร้าวมันยอดเยี่ยมมาก อันนี้ผลอันนี้เกิดขึ้นในอเมริกา มากขนาดน้ำมันมะพร้าวไม่มีขายนะครับ ที่เรียกว่าขาดตลาด นะ ทีนี้ วงการแพทย์ยังถือว่าน้ำมันมะพร้าวกับน้ำมันปาล์มก็เป็นน้ำมันอิ่มตัวซึ่งอาจจะก่อโรคได้ควร หลีกเลี่ยง ใช่ไหม อ่ะต่อ คือตกลงเนี่ย ที่เราโฆษณาเรื่องน้ำมันปาล์มน้ำมันมะพร้าวว่าดีเด่นกว่าน้ำมันถั่วเหลืองอะไรต่ออะไรเนี่ย ตอนนี้ยังไม่มี หลักฐาน ทาง แพทย์แผนปัจจุบันไปยืนยัน แล้วที่เอามาใช้อยู่เนี่ย เป็นรายงาน ของคานิสนะครับที่อ้างถึงว่าศรีลังกาสมัยกินน้ำมันมะพร้าวเนี่ย เป็นโรคเส้นเลือดหัวใจน้อย นะครับ ทีนี้ทางนี้เขาก็อ้างว่าไอ้ที่ทำไว้นะมัน30 ปีที่แล้ว ความจริงทั้งอาเซียนเลยทั้งเอเชียใต้เลย ไอ้โรคหลอดเลือดหัวใจมันไม่มี มันน้อย แล้วที่มันน้อยเนี่ยเพราะสมัยนั้น trans fat มันยังไม่เข้ามา อย่างเงี้ยว่ากันตรงๆ trans fat ยังไม่เข้ามา trans fat คืออะไร trans fat คือการทำเนยเที